มาต่อบุมโปเอ็นซังนะครับ นิไทสเตะ2 1เราไปแล้วใน EP ที่แล้วนะครับนิไทสเตะ2คืออะไรคือการเปรียบเทียบนะครับ ไทฮิไทฮิ เปรียบเทียบคิดใช้เปรียบเทียบนะครับจุดจุดจุดส่วนจุดจุดจุดนี่ คืออะไรอะส่วนนะฮะคำนามเดอารุโนนิ คำนามนาโนนินะครับอาชีพนะคำนามอาชีพนะเนาะสองอันนี้นะครับ มาดูตัวอย่างนะครับ 例文兄は活発なのに対して弟はおとなしい性格だพี่ชายเนี่ย อะไรกระฉับกระเฉงมีชีวิตชีวาเหลือเกินนะครับ แต่ส่วนน้องชายนะส่วนน้องชายเนี่ย เป็นคนเงียบๆนะครับโอโตนาชินะครับไม่ค่อยพูดค่อยจาเท่าไหร่日本人の平均寿命は男性が約80歳なのに対して女性は約85歳だอายุไขเฉลี่ยของคนญี่ปุ่นนะฮะผู้ชายเนี่ยประมาณ80อายุ80ปีนะครับส่วนผู้หญิง ประมาณ85ปีเห็นไหมมันเลยใช้คำว่าส่วนไงเปรียบเทียบกันนะครับเปรียบเทียบกัน มี2อันมี2อัน อันนี้โอโตโคะดันเซโจเซนะครับนิไทสเตนิไทสเตนิไทสเตอ่ะผสมไปเลยมั่วนะครับสีเน่าแล้ว ต่อไปนิจิไกไนนิจิไกไน จีเก้าคืออะไร ไม่ใช่นิจิไกไนไม่ผิดแน่ๆนะครับนิคิมัตเตอิรุก็มาอีกแล้วเห็นไหมคิดโตโตโมแน่ๆแน่ๆนะครับไม่ผิดแน่ ข้างหน้าใส่รูปธรรมดาเข้าไปเลยนะครับ เซบอกแล้วเซไม่เน้นนะครับการเชื่อมเหล่านี้นะครับเพราะว่านี่คือการทบทวนเราเน้นความหมายนะครับเดี๋ยวรูปประโยคมันก็ได้เองแหละเพราะว่าเวลาเราไปดูใช่ไหมฮะเวลาเราพูดเนี่ยแล้วมันคล่องปากนะครับมันคล่องหูโอเคมันคุ้นหูนะฮะ เซก็ว่ามันถูกนะมันก็ต้องถูกถ้ามันไม่ใช่มันก็จะตุกตุกตุกตะกักนะครับอ่ะเลบุน ทอมซังว่าคุรุมาโอ7台も持っているからお金持ちに違いないお金持ちに違いないเป็นคนรวยไม่ผิดแน่ๆเพราะว่าทอมซังนะมีรถตั้ง7คัน ยืมใครมาหรือเปล่านะครับあのレストランはいつも人が多いから人気があるに違いないร้านนั้นน่ะคนเยอะตลอดเลยนะฮะ ต้องเป็นที่นิยมแน่ๆนะครับไม่ผิดแน่ๆเป็นที่นิยมมันก็ต้องเป็นที่นิยมป่ะคนเยอะแต่ไม่รู้ว่ามันอร่อยหรือเปล่าหรือว่ามันถูกไง ต่อไปนิซุยเตะ อันเก่าเหรอนิซุยเตะอันเก่าก็มานะครับ ก็คือโนโคโตะเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะครับมีพูดมีถามมีคิดนะมีเขียนหรือว่าค้นหาเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ เป็นหัวข้อเป็นหัวข้อเนาะ คำนามนี้ついてอันนี้ก็ง่ายๆนะครับอันเก่านั่นแหละไทยの観光地について調べていますกำลังค้นหานะครับ หาทาง Google อยู่นะครับว่า เกี่ยวกับที่เที่ยวที่ไทยเนาะไทยの観光地นะครับเกี่ยวกับ日本の宗教について教えてくださいช่วยบอกหรือสอนนะครับเกี่ยวข้องกับ ศาสนาของญี่ปุ่นหน่อยว่ามีศาสนาอะไรบ้างนะครับอยากรู้อยากรู้ ต่อไปนิつきนิつきฮิริสึมันคืออัตราส่วนเปรียบเทียบนะครับต่ออะไรต่อจุดๆในเรื่องของอะไรค่าใช้จ่ายนะครับเวลา นะ มีการบริการแบบนี้เนาะ ตัวคำนามนะครับคำนาม สตัมป์10個につき500円値引きいたしますจะลด500 เยนนะคะถ้าสะสมสแตมป์ได้ทุกๆ10ดวงนะครับต่อ10ดวงนั่นเองนะครับここの時給は1時間につき900円ですที่นี่นะครับค่าแรงต่อชั่วโมงที่นี่นะครับ900 เยนต่อชั่วโมงครับผมเห็นไหมก็ต่อเนาะต่อนะครับอ่ะต่อเขียนไปแล้วต่อชั่วโมงนะครับ1時間につき900円ถือว่าค่อนข้างถูกนะถ้าโตเกียวก็ต้อง1,000 เยนขึ้นไปแล้วนะครับ 1,100 1,200นะฮะ นิซึเดเตะ เมื่อกี้ก็มาแล้วใช่ไหมซึเดะคือการพาไปใช่ไหมครับยิ่งยิ่งนะครับ少しずつยิ่งก็ยิ่งเนี่ยรูปดิกใส่เข้าไปนะครับมีการเปลี่ยนแปลงนั่นเองเฮงกะนะฮะ日が経つにつれて涼しくなってきたพอวันเวลาผ่านไปอ่ะนะครับมันก็ยิ่งเย็นขึ้นเรื่อยๆนะครับเย็นสบายขึ้นเรื่อยๆแสดงว่ามาจากหน้าอะไร หน้าร้อนไปอากิใช่ไหมครับฤดูใบไม้ร่วงนะครับ年を取るにつれて白髪が増えてきたโอ้พออายุมากขึ้นเป็นไงลูก ผมขาวนะครับก็เพิ่มขึ้นมาน่ะนะครับ รูปเทคิตะจากอดีตมาปัจจุบันใช่ไหมณปัจจุบันชิรากะเยอะเลยนะครับชิรากะเนาะ ยิ่งอายุมากขึ้น ผมหงอกยิ่งเยอะนะครับยิ่งยิ่งนะครับนิซึเดเตะไปด้วยกันนิซึเดะก็ได้ ต่อไปนี้ทดเต สำหรับนะครับสำหรับ ในมุมมองเนาะในมุมมองหรือจุดยืน สถานภาพตอนนั้นนะครับคิดจากตอนนั้นสำหรับจุดยืนนี้นะครับ มาดูตัวอย่างซิ คำนามนะนิทเตนะครับ ก็อาจจะเป็นคนหรือว่าองค์กรก็ได้นะครับ เกี่ยวข้องกับการตัดสินลงความเห็นประเมินนะครับ ทดเตวะก็มี นี่ทดเตวะนะครับถ้าสุภาพก็เป็นนิโทริมาสเตนิโทริมาสเตนะครับแบบเต็มๆเนาะมันก็จะเป็นรูปเชื่อมอีกแบบหนึ่งนะครับแทนที่เราจะผันเป็นรูปเทก็ผันที่ must เป็น must ไปเลยนะครับ มาดูเลบุญครับ私たちにとってララは家族と同じだสำหรับพวกเราแล้วนะครับสำหรับพวกเราแล้วเขียนอีกรอบหนึ่งสำหรับพวกเราแล้วเนี่ยนะครับลาล่าเป็นเหมือนครอบครัวเนี่ยเป็นเหมือนครอบครัวลาล่าคือใครเป็นชื่อแมวนะครับเนโกะโนนาเมะ เป็นลาล่าเป็นเหมือนครอบครัวนะ私にとって漢字の勉強はとても楽しい <laughs> สำหรับฉันน่ะดูขิงอ่ะสำหรับฉันเนี่ยนะฮะ การเรียนคันจิเนี่ยมันสนุกมากๆเลยทำไมทุกคนบอกว่ายากนะ น่าตบนิดนึงนะฮะ ต่อไปนิวะนิวะ นิวะมีหลายตัวอันนี้เป็นเพื่อนะครับบอกเป้าหมายเนาะเพื่อ สำหรับอะไรนะครับการอะไรสำหรับการทำอะไรเพื่ออะไรนะครับ รูปดิกนะฮะข้างหน้าเป็นรูปดิก 富士登山のツアーに申し込むにはどうすればいいでしょうかเพื่อ อะไร เพื่อที่จะสมัครทัวร์นะครับปีนภูเขาฟูจิเนี่ยจะทำไงดีคะ ขอความคิดเห็นหน่อยนะครับขอคำแนะนำหน่อยนะครับ空港へ行くにはバスを利用すると便利ですよสำหรับการไปสนามบินนะครับถ้าใช้รถบัสเนี่ยจะสะดวกมากเลยนะไม่ต้องไปต่อนู่นต่อนี่นะแบบรวดเดียวจบเลย อันนี้ก็ดีนะความจริง ก็คือบางทีเราคิดว่ารถไฟมันเร็วกว่านะครับแต่ว่าอาจจะยุ่งยากรถบัสมีคนขนกระเป๋าให้ด้วยนี่ และสุดท้ายของวันนี้นะครับฮันสเตฮันซึรุฮันไตคืออะไร ตรงกันข้ามใช่ไหมครับ 逆に逆にตรงข้ามกับ ภาษาพูดคืออะไรอ่ะ ผิดจากนะฮะ คำนามนะฮะ เนี่ย N1 N2 ก็มา <laughs> ไม่ใช่คำนาม1นี้ <laughs> ฮันซึรุคำนาม2ถ้าตามด้วยคำนามก็เป็นรูปดิกอยู่แล้วนะครับเหมือนอันแรกนะครับ มักจะใช้กับคำเหล่านี้นี่โยโซคิไตอิโตะ การคาดคะเนการคาดหวังแล้วก็ความตั้งใจนะครับ อ่ะตัวอย่างแรกก็โยโซมาเลยโยโซนิฮันสเตชิเกนวะโทเทโมมุซึกาชิคัตตะ ผิดจากที่คาดหมายไว้เลยนะครับการสอบเนี่ยมันยากมากฉันนึกว่ามันจะง่ายง่ายไง คาวายโซ อ่ะคิไตก็มาอีกแล้ว คิไตนิฮันซึรุ判決だったので被告は控訴することにしたก็การคำพิพากษานะครับ มันผิดจากที่คาดหวังไว้อะคิดว่ามันจะเบากว่านี้นะครับ จำเลยเนี่ยก็เลยขอตัดสินใจยื่นอุทธรณ์แล้วกันนะครับ มันตรงกันข้ามเนาะนี่ฮันสเตฮันไตทุกคนได้อยู่แล้วแหละนะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกัน EP ต่อไปนะครับこれで終わりましょう。お疲れ様でした。